สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไม่คิดว่าผมจะได้เล่นเกมนี้เร็วมาก แล้วก็เป็นเกมที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกครับ เมื่อปี 2016 2017 เพราะว่าเกมนี้ออกมาช่วงปีตอนนั้นแล้วก็ฮิตตอนนั้น แล้วผมเนี่ยก็เลิกเล่นไปซีซั่นแรกเลย เกมนี้ก็คือเป็นเกมที่คนขอเยอะมาก แล้วผมคิดไว้อยู่ว่าผมจะทำดีไหม หรือว่าผมจะไม่ทำดีนะ เพราะว่าโดยรวมการ cast เกมในช่องเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผิดกฎต่อช่องของช่องแนวนี้นะฮะ แต่ก็ผมก็อยากทำให้ทุกคน เกมที่ว่านั่นก็คือ เกม Free Fire ครับ ใช่ครับเกม Free Fire ซึ่งมันอัปเดตไปเยอะมากนะครับ ผมเล่นแค่ซีซั่นแรกแล้วผมไม่ได้กลับมาเล่นเลย ไม่เคยเล่นเลยหลังจากนั้น ได้ข่าวแค่ว่ามีอะไรวิ่งตามด้วยมีหมา มีแพนด้าใช่ไหมใช่ไหม
สัตว์เลี้ยง <laughs> มันมีนานแล้ว
มีสัตว์เลี้ยง ซึ่งแต่ผมก็จะเล่นเหมือนคนเล่นซีซั่นแรกๆก็จะเล่นเออเออเดอเดอดาดาหน่อย ถ้าผมเล่นอะไรโง่ๆนะ เพื่อนๆก็บอกผมได้นะมันเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับ น้องๆหนูๆที่ดูคลิปอยู่ก็ถ้าพี่ไม่รู้อะไรตรงไหน ถ้าพี่สงสัยอะไรตรงไหนก็บอกพี่ได้นะคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยคอมเมนต์บอกพี่ได้นะ ถ้ากูเล่นกากหรืออะไร นั่นก็คือปัญหาของกูเพราะมึงอยากดูเฟี้ยวๆอยากดูเทมมึงก็ไปดูช่องอื่นนะ อันนี้คือรวมความกากของกูนะกูเล่นไม่เก่งอยู่แล้วเกม Free Fire เพราะกูเล่นแค่ซีซั่นแรกแล้วตอนนี้กูไม่รู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น และนี่ก็คือหน้าตาของ <laughs> ตัวละครผม
สวัสดีครับ
ที่ผมเล่นตอนแรกๆเลยนะ ผมก็เติมไปแค่ไม่กี่บาทตอนนั้นเติมไปแค่70หรือ100กว่าบาทนี่แหละตอนนั้นเติมไปแค่ตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย ตอนนี้เชิญมาแล้วมึงดูชื่อ แล้วน้องๆดูชื่อพี่นะฮะนี่ฮะโยเกิร์ต <laughs> ตอนนั้นไม่รู้ทำไมตั้งชื่อผู้หญิงนะ น่าจะแบบผมเป็นคนชอบเวลาผมเล่นเกมเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆเป็นว่า ผมชอบเล่นตัวละครผู้หญิงมากนะฮะชอบเล่นแบบตัวละครผู้หญิงก็แต่งตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบตั้งชื่อเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นอย่างนั้นมานานแล้วอ่ะผมไม่รู้เรื่องเลยเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
เราจะยิงนะยิงโยเกิร์ต
อะไรวะคือตอนนี้ผมเอ๋อมาก ผมเป็นคนเอ๋อแบบคนนึงที่แบบโคตรเอ๋ออะไรวะ
นี่เรียกว่า
เอานับถอยหลังแล้วอ่ะ ตุ้มตุ้มพองตายเกาะสวรรค์คือตอนนี้ผมจะบอกอะไรให้นะเพื่อนๆว่า
ว่า
ผมเป็นเหมือนคนหลงทางคนหนึ่งแบบ
ไม่เป็นไรเราเป็นแมปใน
ผมเป็นเอ๋อแดก อันนี้ผมไม่ได้เหยียดนะ แต่ผมเหมือนคนเป็นออทิสติกอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเอ๋อมากเลย ผมแบบไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยตอนเนี้ย แล้วนี่ไปไหนนะ
นั่นน่ะสิ
เอ้าแล้วลงทำไมเอ้า
นั่นสิ
แล้วลงทำไม
เราจะพานายบู
อะไรวะหน้ากระสุนนะนะ ปัดปาดอยู่อ๋อไม่ใช่กระสุน
เฮ้ยมันมีรถอยู่ตรงนู้นเราไปตรงนู้นดีกว่าไหม นายเห็นรถดำๆนั่นไหมนั่นนะคะ
ไปไหน อะไรดำๆมีแต่หำไม่รู้ดำมาแล้วนนทิชา
มันมีรถอยู่
เฮ้ยดูตูดตัวละครได้ป่าวะเอ้ยโอ้ยตูดโคตรขาวอ่ะ
พี่เรา
แล้วกูเล่นเก่งกว่านี้เดี๋ยวกูเติมนะ
นายขับรถไหมเราจะนั่งอ่ะนายขับ
น้องๆอ่ะขับเหรอ
ขับดีๆนะ
โอ้ยน้องน้องพลาดแล้วให้พี่ขับอ่ะ
โอ้งั้นกระโดดลงดีกว่าขับหาของนี่ไปซ้ายไปไหนอะ
เอา ขับไปเอาจะขับพาไปกินลมชมวิวเฮ้ยลงไม่ตายด้วยว่ะฮัลโหลเย็ดนี่มันอะไรเนี่ย รถอะไรอะเฟอร์รารี่เหรอเหมือนเฟอร์รารี่เลย
ระวังคนนะมันอยู่แถว
แต่ท้ายไม่ใช่อะไรวะเนี่ย มาแล้วน้อง ฮัลโหลน้องสาว
โอ้โหปืนพกเอามาทำไม
อะไรอะ อะไรอ่ะปืนอะไรนะ ฮะคืออะไร
มีคนมาดูคนด้วยไม่อยากตาย
อะไรวะ
ตกใจ
โอ้มีเคียวมีโอ้ของ แปลกปลอมนั่นเลยกูไม่รู้จักนั่นเลยอันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรวะน้องๆมันคือปืนอะไรวะ เนี่ยไอ้ปืนเนี่ยปืนพลาสมา MP40 อะไรวะเนี่ย reload ด่วน ใส่ได้3 นัด
ข้างบนมีกระเป๋าหนึ่งมาเอากระเป๋าดิ
ได้กระเป๋าอะฮะอะไรอะเรืองแสงด้วย
ข้างบนเดี๋ยวนายเห็นเราไหม
เดี๋ยวไม่เราสงสัยอันนี้คือปืนอะไร
เฮ้ยลงมาเอาก็ได้เอา
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหปืนอย่างนี้ อะไรอ่ะโอ้กูเอ๋อว่ะ
เหมือนมึงเหวออะ
กระเป๋าหนึ่งอยู่ทางโน้นนะวิ่งไป
กูเอ๋อมากเลย อะไรอ่ะเก็บแล้วปืนอัปเกรดเป็นเลเวล1คืออะไรมึงอย่าบอกนะมึงอัปเกรดปืนแล้วปืนแรงขึ้นเดี๋ยวนี้ Free Fire เป็นงี้เหรออ่ะจริงๆรู้แหละ
เฮ้ยกระทะนี่แหละที่ตามหา
เนี่ยนะ ใช่อะอะไรวะกูเอ๋อแดกเลยเฮ้ยไอ้นี่ระเบิดไอ้นี่เนี่ย
ตะโข บ ไอวอล
ไอวอลปาไงวะใช้ไงวะกดเลขอะไรวะ
กดเก็บยัง
เก็บแล้ว
แล้วนายก็ปาแบบเนี้ย
เอ้ยเออนี่ไงฮะ เออเออเออ
<laughs> ฉลาดนี่หว่า
เออ เออสนุกดีว่ะไปหาเก็บเพิ่มดีกว่าจะหาเก็บตรงไหน เฮ้ย เหนื่อยใจ
น่าจะดีกว่า
ปวดหัวมากกูเล่นเกมเนี่ย
<laughs>
ปวดหัวมากเลยกูแม่อยากเล่น Rainbow Six ไปเล่น Rainbow Six อ่ะ
คนชอบ
ผมจะเล่น Rainbow Six
เออเก็บไปเก็บไป
เก็บเคียว
มันปืนอะไรวะ
อะไรวะ
อันไหนวะอันนี้เหรอเอ้ยไม่ใช่อันนี้
เล่นยากเล่นเย็นเหลือเกินหรือกูกากเออกูกากแหละเออกูเพิ่งเริ่มเล่นเฮ้ยอะไรนั่นน่ะนี่มันอะไร
มอเตอร์ไซค์
โอ้ย ยังกับหลุดมาในมาสค์ไรเดอร์
ป้านายยังไม่มีอะไรอีกไหม
เออไม่มีอย่างเดียว ไม่มีเงินนะ อยากได้เงินนะ เออขึ้นมาแล้วนี่
เราอยู่นอกวงนะเดี๋ยวเราต้องเข้าวงเราต้องไปดักคนข้างนอก
ใช่เหรอเราต้องไปดักคนใช่ไหม
ใช่
นี่แหละ P90
ถือกระทะวิ่งได้เลย
ใช่เราเห็
อืม
นว่าเธอเดินหนีจากเราไป
วิ่งเว้ย
อะไรวะ
นายมียากี่อัน
แต่เราอยากได้ไอวอลอ่ะกูอยากจะไปลองเล่นสเต็ปเทพอ่ะอู้ตั้ง อันนี้เหรอตั้งกำแพงเหรอแล้วก็อะไรวะน่ะ อะไรน่ะสีฟ้ามีคนไหมจ๊ะฮัลโหล
นายเห็นแมวเรายังเนี่ย
ไม่เห็น
เออดี
ไม่ได้โหลด ต้องโหลดเพิ่มนี่โหลดแค่นี้ก็อันนี้แล้วเนี่ย
เจอคนแล้วชอบตกใจอะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยตกใจอะไรวะ
คืออะไรวะ airdrop อ่ะ
เอ้ยมันลงตรงหน้าเราเลยนะป๊า
ไม่ใช่ไง
แต่มันจะต้องมีคนแน่ๆเลย
ใช่ไงนี่ไงเรียกตีน เปิดประเดิมก็เรียกตีนก่อนเลย
เฮ้ยมันใกล้มากมันต้องมีแน่ไอ้บ้านตรงนั้นน่ะ
ไอ้เรียกตีน
ไม่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขับรถเอ้ยไม่ใช่ขับรถเครื่องบิน
กระสุน กระสุนจ๋าให้กระสุนจ๋าตะกัวเข้ากระบาลหน่อยเร็วเร็ว
เฮ้ยข้างขวาก็มีเว้ย
จบเกมนี้กูจะได้เลิกเล่นเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว กดไลค์กดจีเพื่อพ่อมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูได้ระเบิด
ได้อะไรอ่ะ อะไรของแกวะ ป้าระวังคน
เอ้ยนี่ไงกูตั้งไอ้วอลได้ละเย็ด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 พี่แจ็คแม่งเท่เกินเย็ด
ตั้งได้ก็ดีใจแล้ว
เย็ดเย็ดเย็ดพี่แจ็คแม่งเท่เกิน
สักพักหัวแตกตู้ม มันจะมีคนวิ่งมาจากข้างล่างปะวะวงมันบีบแล้วอะ
เออใช่วงบีบแล้ว
อยู่ไหน
มีแหละ มีแหละ
มันอยู่ไหน แกช่วยฉันระวังด้วยนะ
เย็ด เย็ดเย็ดเย็ดโคตรเท่อะเอ้ยในบ้านมีเปล่าตะกั่วจ๋าเฮ้ยมาแล้วมาลูนมาลูน
ดูมันวิ่ง
มาลูนเอ้ยกูจะเป็น
ดูมันวิ่งโคตรตลก
บอลลูนอ่ะเอ้ย
ป้าแกวิ่งตลกมากเลย
กูไม่รู้แล้วกูกลายเป็นเด็กน้อยแล้วกูไม่รู้อะไรกูวิ่งหาอย่างเดียวอ่ะฮัลโหล what's up bro
ตูมตาย
มีตีนเปล่าฮัลโหล
ตูมแตก
อยากกินตีนใครก็ได้ยิงกูทียิงกูหน่อยเร็วเร็วเร็ว
โรเบิร์ตนายวิ่งไปไกลเรามากเลยนะ
มายิงมายิงกูเร็วกูเป็นไก่กูมาเสิร์ฟให้พวกมึงกันน่ะรับประทานกันซะ
มันมีแน่ๆในบ้าน
เฮ้ย มีรถจอดหนึ่งคันกับเครื่องบิน
เหลือกี่คนเนี่ยเหลือ21คนเลยนะ
เรือ 21คน
ไม่ไปอยู่ไหนกันวะ
อยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยเสียงรถปะ
ฮะ
เฮ้ยเหมือนฉันได้ยินโอ้ยรถอยู่ข้างฉัน
อะไรอะ
มันวิ่งลงไปข้างล่างแล้วรถ
เหรอ
ใช่ไม่ได้ยินเสียงมันขับหรอ
รถ ได้ไม่ได้ยินอะไรอะอินซูซู หรือโตโยต้าที่ขับมา
มันขับรถไปเมื่อกี้
กูเห็นในเกมที่มีแต่รถสปอร์ต
รวยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไม่ได้ใส่หูฟังหรือไม่ได้ยินไม่สนใจด้วย
ป้า
เล่นแจกโหลพี่ครับยิงผมหน่อย
มีคนแน่ๆเลย
ยิงกูหน่อยดิเด็กน้อยเกมนี้เด็กเล่นเยอะไม่ใช่เหรอเด็กยิงกูหน่อยเฮ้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 ย
เยอะ เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร
มอไซค์มอไซค์
อะไร
บินต่อหน้ากูเลยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเย็ดเย็ดเย็ด
ไหนวะอะไรบินวะ
เกาะก็ไม่มีห้าวตีนชิบหาย
ด้วย
อันนี้อะไรกินเห็ดเหรอมาริโอเย็ดเย็ด
มันจะเพิ่มเลือด
เย็ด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  กินเห็ด
หมด
เป็นมาริโอเลยมอไซค์ไปไหนแล้ววะเอ้ยใครก็ได้
เห็นไอ้สีเหลืองๆปะที่มันเป็นวงเหลืองๆอะ
มันคืออะไรอ่ะขี้เรืองแสง
ถ้าเดินเข้าไปมันก็จะบอกพิกัดเว้ยว่ามีใครอยู่ในนั้นมั่ง
อ๋อมันเป็นพระเจ้าไหม
เออ
พระเจ้าเอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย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 อะไร
เห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นไหนหน้าไหน ไหนวะ
เออตั้งไอวอลว่ะเย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ยวงก็บีบโอ้ย
เออเย็ดเย็ดเย็ด
มันยิงมาสู้แล้วเนี่ย
เออเย็ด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 โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยเสียว
ไอ้เหี้ยนู่นก็ยิงเฮ้ยมันมีอีกนะน่ะป้า
โอ้ยเสียวเสียว เสียวเสียวเสียวโอ้ยเสียวโอ้ยรถแตกเลยเอ้ยกูได้ตะกั่วนะ
จะล้ม เอ้า เหี้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย อย่าไปยิงให้มันรู้เนี่ยล่อตีนมาอีก
ก็ต้องตีนอ่ะ เฮ้ยใครจะไม่รู้มึงเล่นไม่เป็นเออให้โอกาสแก้มือหน่อยดิวะไม่รู้กูเจอกูยิงหมดอ่ะกูหิวตีนหิวตีน
แกมาสองตาแล้ว
เอาเล่น Free Fire เหรอ เล่น Free Fire เหรอ นะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยผมไม่รู้ตรงไหนบอกผมด้วยแล้วกันนะผมเพิ่งมาเล่นยิงไม่รู้เรื่องอะไรเลยแดกมากตอนเนี้ยเดี๋ยวผมขอไปศึกษาเพิ่มหน่อย นะถ้าผมรู้เดี๋ยวผมอาจจะได้ cast อีกโอเคลาก่อนพี่น้อง